หลังจากการใช้งานจริงมากว่า สอง อาทิตย์ของ ROG Smartphone สาม แอดมินจะมาสรุปให้ฟังว่ามือถือเจาะกลุ่มตลาดเกมเมอร์ที่แท้ true มันเป็นยังไง คุ้มค่าที่จะซื้อไหม เดี๋ยววันนี้มาเล่าประสบการณ์การใช้งานให้ฟังครับ สวัสดีครับกับเพื่อนๆชาว AdviceClub ทุกท่านนะครับแล้วนี่ก็เป็นเวลากว่า สอง อาทิตย์แล้วนะครับที่ทีมงานแอดมินของ AdviceClub ได้รับตัวเครื่อง ROG Phone สาม มาใช้งานแล้วก็ทดสอบรีวิวกันครับความรู้สึกในการใช้งานมันจะเป็นยังไงบ้างครับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่มันสำคัญสำคัญของมือถือเกมเมอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับแอดมินจะมาสรุปประสบการณ์นะครับที่ทางทีมงานใช้แล้วก็รู้สึกประทับใจมากเกี่ยวกับ สาม ฟีเจอร์เด่นๆของ ROG Phone สาม กันครับ หนึ่ง ฟีเจอร์ AirTrigger สาม ครับ โดยในข้อแรกนะครับ ฟีเจอร์นี้จะเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆสำหรับทีมแอดมินครับ ซึ่งมันก็จะไม่มีในสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นอื่นๆนะครับ แม้ว่ารุ่นอื่นๆจะมีประสิทธิภาพความแรงที่มันใกล้เคียงกัน แต่ว่าฟีเจอร์นี้มันไม่มีแน่นอน แล้วทีนี้ในด้านการใช้งานจริงนะครับ ก็ต้องบอกว่าแอดมินนะครับไม่เคยได้ใช้งานมือถือเกมเมอร์มาก่อน เท่ากับว่าตัว ROG Phone สาม เนี่ยเป็นมือถือครั้งแรกเลยนะฮะทำให้ฟีเจอร์ AirTrigger สาม เป็นที่น่าสนใจมากๆ อย่างที่แอดมินได้รีวิวนะครับไอ้ฟีเจอร์ AirTrigger ด้วยนะครับที่อยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาครับด้านซ้ายบอกเลยว่าใช้งานแรกๆไม่ติดปัญหาเลย แต่ว่าด้านขวาครับรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะติดมุมไปนิดนึงนะครับทำให้การใช้งานช่วงแรกนะครับค่อนข้างจะใช้เวลาปรับตัวมากพอสมควรนะครับช่วงแรกนี่คือไม่ถนัดเลย แต่พอผ่านไปวัน สองวันนะครับการใช้งานฟีเจอร์นี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้ดีพอสมควรครับโดยเกมที่เราได้ทดลองเล่นนะครับอย่าง Free Fire นะครับหรือว่าตัว อาร์ โอ วี เนี่ยมันก็สามารถใช้ตั้งค่าเป็นปุ่มยิงหรือว่าปุ่มปล่อยสกิลได้นะครับรวมถึง AirTrigger สาม รุ่นนี้นะครับยังมีฟีเจอร์ในการสไลด์ที่ไปด้านข้างด้วยยังไงนะครับใครที่เป็นเกมเมอร์แล้วต้องการการเล่นเกมที่มันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับลองมาจับฟีเจอร์ AirTrigger ดูผมบอกเลยว่าคุณจะประทับใจฮะ ในส่วนของข้อ สอง นะครับแอดมินจะมาพูดถึงในด้านความร้อนแล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อของตัวเครื่องกันบ้างครับโดยจากประสบการณ์ที่เล่นมานะครับไม่ว่าจะเป็นในวงการเกมเมอร์ พี ซี หรือว่าเกมเมอร์ที่เป็นโน้ตบุ๊กนะครับประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะครับยิ่งมีความแรงแล้วก็มีความเร็วสูงมากเท่าไหร่นะครับพลังงานความร้อนที่สะสมในตัวเครื่องก็จะยิ่งมีมากไปด้วยครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าระบบระบายความร้อนของเครื่องไม่ดีทั้งในตัว พี ซี แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับมันทำให้ประสิทธิภาพของตัวเครื่องนั้นมีความเร็วในการทำงานที่ต่ำลงครับซึ่ง ROG Phone สาม ก็มีลักษณะที่คล้ายกันครับตัวนี้นะครับเขาจะมีระบบระบายความร้อนเรียกว่า Gamer Cool สาม ครับภายในตัวเครื่องนะครับก็จะมีตัว Heat Sink ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อนครับโดยออกแบบมานะครับให้สามารถระบายความร้อนที่เกิดจาก ซี พี ยู อย่าง Snapdragon แปดหกห้า Plus ได้ครับซึ่ง Snapdragon ตัวนี้นะครับรองรับทั้ง ห้าจี แล้วก็เป็นตัวที่มี clock สูงกว่ารุ่นปกติทั่วไปครับทั้งนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ทดสอบในการเล่นเกมแล้วก็ใช้งานแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งกันตามตรงว่าเมื่อเราเล่นเกมไปสักระยะหนึ่งนะครับประมาณ ห้า นาทีนะครับตัวเครื่องด้านหลังนะครับก็จะสัมผัสได้ถึงความอุ่นนะครับหรือว่าความร้อนหน่อยๆนะครับถ้าพูดกันตามตรงนะครับแแรกๆที่ได้รับเครื่องมาทดสอบก็รู้สึกหวั่นใจเหมือนกันว่าเฮ้ยตัวเครื่องมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับเล่นไปนานๆตัวเครื่องจะเสียไหมนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราได้ทดสอบนะครับอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะครับโดยการเล่นเกมวันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับการใช้งานนะครับถือว่าค่อนข้างจะมั่นใจได้เลยว่าตัวเครื่องนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนครับในการเล่นเกมต่างๆนะครับค่อนข้างจะลื่นไหลแล้วก็สามารถใช้งานได้แบบหายห่วงนะครับแต่ทั้งนี้นะครับหากใครกำลังกังวลว่าตัว ROG Phone สาม นะครับจะมีความร้อนที่สูงมากเกินไปนะครับทาง ROG เขาก็ได้ออกตัว Aero Active Cool สาม นะครับซึ่งจะเป็นตัวพัดลมเล็กๆนะฮะแบบที่ผมใช้ตั้งตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราติดตั้งพัดลมไปแล้วนะครับตัวเครื่องนะฮะจะมีพอร์ตตัว Type C แล้วก็พอร์ตหูฟังแจ็ค สามจุดห้า ต่อหูฟังด้านข้างมาให้นะครับซึ่งมันมีประโยชน์อะไรนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันโคตรช่วยในการใช้งานจริงครับบอกเลยนะครับว่า ROG นะครับค่อนข้างจะมองเกมขาดแล้วก็เห็นปัญหาในการใช้งานจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าหากเรามองไปในสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเรือธงราคา สามสี่ หมื่นนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับมันก็อยู่ที่ด้านข้างหรือว่าด้านล่างตัวเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราต่อสายชาร์จหรือว่าต่อตัวแปลงหน้าจอแยกนะครับทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยตัวเครื่องก็จะมีสายเกะกะอยู่ที่บริเวณด้านท้ายของตัวเครื่องหรือว่าด้านเชื่อมต่อพอร์ตนะครับแต่พอเป็น ROG สาม นะครับที่เขาเอาการเชื่อมต่อมาไว้ด้านล่างนะครับเวลาเพื่อนๆถือเครื่องเล่นเกมนะครับมันนำให้ตัวสายเนี่ยไม่มากระทบกับมือเพื่อนๆนะครับรวมถึงการใส่หูฟังก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นไม่มีพอร์ตอะไรมากวนใจอันนี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานจริงๆแล้วก็ประทับใจมากครับ ในส่วนของข้อสามนะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างจะพูดถึงกันมากพอสมควรนะครับสำหรับเรื่องหน้าจอที่ใหญ่แล้วก็รองรับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ครับรวมถึงหน้าจอจะเป็นตัว AMOLED Display นะครับรองรับการตอบสนองนะครับหรือว่าการสัมผัสไวถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันแต่ทั้งนี้นะครับในฟีเจอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับการใช้งานนั้นมันต้องรองรับกับเกมที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยครับ ROG นะครับทำการบ้านมาดีพอสมควรในด้านนี้ครับเพราะว่าถ้าเราได้เครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์มาก็จริงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเกมไหนมันรองรับบ้างนะครับอาจจะลำบากในการหาชื่อเกมต่างๆนะครับโดยทาง ROG นะครับเขาจะมีโปรแกรมที่เป็นแอปเหมือนกับโน้ตบุ๊กเลยก็ตัว Armoury Crate ครับซึ่งพอเข้าไปในเครื่องแล้วนะครับมันก็จะมีหน้าตาหรือว่าหมวดหมู่ในการแนะนำเกมนะครับโดยหมวดที่เขาแยกไว้มันก็จะมีเกมที่รองรับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์รวมถึงอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นตัว pad ที่เป็นเหมือนคล้ายๆจอยแล้วก็ต่อจอแยกนะครับ ROG นะครับใช้ Armoury Crate ในการแนะนำอุปกรณ์เหล่านี้ทั้งหมดนะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าทำการบ้านแล้วก็ตอบโจทย์ให้ผู้ใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นจริงๆฮะทั้งนี้นะครับความรู้สึกของผมในการใช้งานจริงของจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ตัว touch ที่มัน สองร้อยเจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับเกมเมอร์นะฮะคือเหมาะมากจริงกับเกมเมอร์ที่เอาไปเล่นเกมแล้วต้องการความลื่นไหลนะครับแล้วก็นะฮะก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับเราก็จะเอาภาพเล็กๆน้อยๆนะครับของการทดสอบเล่นเกมด้วย ROG Phone สาม มาให้ครับซึ่งเดี๋ยวจะมันจะมีคลิปเต็มๆนะครับที่เป็นทดสอบเกมอย่างเดียวเลยเนี่ยแยกต่างหากนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราเอา sample บางส่วนมาให้ดูก่อนในคลิปนี้แล้วกันซึ่งภาพในการเล่นเกมจริงจะเป็นยังไงบ้างนะฮะมันจะลื่นไหลอย่างที่ผมโม้ไว้เมื่อกี้หรือเปล่านะยังไงก็มาลองดูภาพมันก่อนเลยครับ สำหรับใครนะครับที่ดูแล้วนะฮะอยากได้มือถือเล่นเกมดีๆสักเครื่องนะครับสามารถจับจองนะครับเป็นเจ้าของมือถือ ROG Phone 3 ได้แล้ววันนี้นะฮะที่ Advice ทุกสาขาทั่วไทยแล้วก็สปปลาวนะครับรวมไปถึง Advice ออนไลน์นะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดถูกใจด้วยนะฮะใครดู YouTube ก็ฝากกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมนะฮะนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ